ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ มาพบกับช่องผมรัฐศาสตร์ Channel กันนะครับ วันนี้ก็มาเล่นเกมผี เอาตัวรอดจากผีนั่นเอง ก็คือมาเลือกระดับก่อน งั้นเอาระดับ easy ไปก่อนเนาะ เอาง่ายๆก่อน เดี๋ยวถ้า อย่าห้าว อย่าห้าว ไม่ไม่ถึงกูนี่อย่าห้าว เราเอาระดับ easy ไปก่อน เปิด อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว มันคืออะไรวะกูมันคำถามคาใจกูอะ น่าจะเป็นไอตัวต่อสายไฟหรือเปล่าวะน่าจะช่างมันเถอะ สวยกุญแจมาดอกนึง เปิดดูซิไม่มีโอ้ยเอ้ยเจอกล่องยาแต่ว่าเลือดกูเต็ม เอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินได้ ไม่มีว่ะ ไม่มี ที่ผม ที่ที่ผมลดเสียงเนี้ยเพราะว่าผมกลัวผมกลัวเสียงโทรศัพท์มันดังเกินไปประเด็นน่ะ ก็ก็เลยต้องก็เลยขออภัยด้วยนะครับถ้าถ้าไม่ได้ยินเสียงตัวเกมผมก็ขออภัยด้วยนะ เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะเมื่อกี้อะไรชะแลบชะแลบ เปิดดูสิมันคืออะไร ตกใจหมดนึกว่า คือก็ขออภัยด้วยนะครับที่ว่ามันจะแหลกหนักนิดนึง ลื่นขึ้นเยอะเลยโอ้ยโอ้โหกูเห็นเลย กูเห็นเลยกูปิดก่อน ปิดก่อน อุ้ยสัตว์กูว่าแล้วเจอจนได้สัตว์ หายทั่วสิวะ คือก็ขออภัยด้วยนะครับที่ผมไม่สามารถเปิดหน้าตัวเองได้ อืมด้วยความไม่ที่ที่ไม่สะดวก ก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ความไม่สะดวก อ่ะอย่าลืมไปติดตามทาง เอ่อ TikTok ผมด้วยนะครับ TikTok ก็ ลองหาชื่อผมครับ เดี๋ยวเออ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ แต่ว่าตอนนี้ขอเล่นเกมก่อน เพราะว่ายังไม่มีคลิปที่ในใน TikTok เลย ตอนนี้หากุญแจยังไม่เจอเลยเออนี่แหละโชคดีเจ้ากุญแจมาด้วย อย่า โอ้ย เหม็นปากสัตว์ แม่งก็ยังจะมาห้าใส่กูอีกกูเหม็นไอ้สัตว์ แม่งกินตูตูเหี้ยมึงไปแดกปลาเค็มหรือเปล่ามากูก็ไม่รู้เลยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว กุญแจเก็บไว้ก่อน ไม่มีว่ะ หาให้เจอให้ได้ ขอโทษเลยนะครับเมื่อกี้เมื่อกี้เสียงรถครับ ชั้นแรกไม่มี เอ้ยเอ้ยเจอแล้วสวย สองอันแล้วเว้ย ที่จริงที่จริงก่อนก่อนที่ผมจะมาถ่ายคลิปนี้ก็คือผมเล่นเกมผีจนจบเล่นเกมผีเกมเนี้ย เล่นเล่นจนจบเลยครับ อ่าไม่เชื่อ ถ้าไม่เชื่อผมจะมาเล่นให้ทุกคนเลยเพื่อพิสูจน์ ถ้าทุกคนไม่เชื่อ เอิมอันนี้ห้องนี้กูหาละชั้นสองเลยดีกว่า ใครเมื่อกี้ใคร เมื่อกี้เมื่อกี้ใครปิดประตูให้กูวะ ขอโทษด้วยนะครับถ้าถ้าว่าผมพูดติดอ่างก็ขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวนี้ผมเป็นคนที่ชอบพูดติดอ่างอ่ะ อุ๊ย อยู่ดีก็เจอด้านบน ก็คือที่ผมเลือกระดับ easy เนี่ยผมผมเกรงว่าจะไม่ผ่านนะ พวกมึงอย่าห้าวเข้าใจไหม ถ้าพวกมึงเล่นไม่เป็นมึงก็เล่นระดับ easy ไปก่อนพวกมึงอย่าเพิ่งห้าวเลือกระดับยากเข้าใจไหม มึงอย่าพวกมึงอย่าเพิ่งห้าว ที่กูบอกนะ กูไม่ได้ด่ามึงกูหวังดีกูหวังดีว่าเกมจะไม่ผ่าน อืม จุดไหนวะ อะไรอะไรขาวๆอ๋อนี่ไงเจออันนึง สวย หาด้วยเสร็จกูมาดีผี ผีชั่ว เกรงว่า ก็บอกว่าเหม็นปากจะมาทำไมวะ อ่าถ้าไม่ได้ยินเสียงก็ผมก็ต้องเพิ่มเสียงนิดนึง ไม่เจอว่ะ อันนี้เป็นตัวฮะนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วไกลนู่น พอมีกุญแจสักดอกโอ้ยจะมาเอาไหมกูบอกว่าเหม็นปากไอ้สัตว์ แม่งปากกูนึกว่ามึงมึงไปเอ่อปากกูนึกว่ากินหนังขยะไอ้สัตว์เหม็นชิบหายเลย กูว่ามึงมึงใช้คอเกตบ้างก็ดีนะผี เวลาเวลาทีหลังอ่ะ มึงเวลามึงจะห้ามึงมึงเอ่อมึงใช้ยาสีฟันคอเกตแปรงก่อนแล้วมึงจะมาห้ากูกูเหม็นปากไอ้สัตว์ ปากกูนึกว่าหมาเน่าเลยเหี้ย ในตู้นี้ก็ต้องมี นั่นแหละ ตอนนี้ได้ โอ้ยมึงจะมาทำไมกูก็บอกว่าเหม็นปากไอ้สัตว์ โอ้ย มึงจะมาอีก ดื้อดึงจริงเลยมึงเนี่ย กูบอกกี่ทีแม่งก็ไม่ฟังไอ้สัส โอ้ยหนอมึงจะมา โอ้ยมึงยังจะมาอีกสัตว์เลย ได้ครบแล้วเว้ย หากุญแจก่อนนะเนี่ย กูไม่มีกุญแจ เฮ้ยมีมีสวยเสร็จกู เดี๋ยวจะเล่นจนจบให้ดู ถ้าพวกมึงไม่เชื่อ นี่ไงเจอละเจอละ สวย แต่ตุ๊กตาหมีด้วย มันต้องเอาไปใช้เวลาสำคัญสำคัญ ไม่เจอแล้ว กุญแจก็หมดแล้วด้วยจัดเลย ได้เวลาขึ้นแล้วเดี๋ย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 วเหมือนกูลืมอะไรสักอย่างนึง กูลืมใส่สัตว์เอ้ย เออ ตอนนี้ได้เวลาขึ้นไปชั้นบนละ บนสุดเลยแหละ โอเค เปิดเอามาแลกกัน ได้ละ เอิมได้เวลากลับบ้านแล้ว ในสุดก็ไขปริศนาได้สักที เฮ้ยเหนื่อยแทบแย่เลย เออ เออ เออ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 ใครผลักวะ โอ้โห อีผีมึงมาอีกแล้ว กูบอกว่ามึงกูบอกว่ากูเหม็นปาก เข้ามาใกล้กูเรื่อยๆดูสิโอ้โหตายหมดยกเว้นไอ้เหี้ยนี่ เออ เออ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 ตายห่าแล้ว ก็ ขอบคุณด้วยนะครับที่มาดูเอ่อที่มารับชมคลิปผมจบแล้วยูฮู บ๊ายบาย